นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสักกะจังธัมโมโสตโพติ ผู้สำรวมจิตตนที่ต้นไกร เที่ยวไปได้ผู้เดียวไม่เหลียวหลัง ไร้ร่างกายมีถ้ำเป็นกำบัง ย่อมถึงฝั่งข้ามพ้นบ่วงแห่งมาร การอบรมบ่มจิต ที่คิดมาก ทั้งเร็วมากเกิดดับนับไม่ไหว ตามอารมณ์ข่มรักชักปาไป ประโยชน์ได้ดีแท้ไม่แปรปรวน เพราะว่าจิตดวงนี้ฝึกดีแล้ว ไม่คลาดแคล้วเสพผิดคิดผันผวน อารมณ์ร้ายไม่เข้ามายั่วยวน นำสุขล้วนมาให้ดังใจปอง ขอกราบคารวะประทานโอกาสแด่พระเถรานุเถระ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้ก็ได้มีโอกาส มาร่วมแสดงออก ถึงการมุทิตาจิต เราทุกคนก็ทราบมาเห็นป้าย มีการกำหนดงานบุญสำหรับวัดบ้านปึ้มของเรา ก็รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจ ที่เห็นความใส่ใจของบรรดา ญาติโยมที่มีความอุปถัมภ์ประถากบำรุงพระพุทธศาสนา ก็เรียกว่าปฏิทินงานบุญของบ้านปึ้ม มีหลายงานที่เราจะต้องเอาใจใส่ร่วมกัน มันเป็นการแสดงออก ถึงความพร้อม ถึงความสามัคคี คนที่จะแสดงออกความพร้อมความสามัคคีนั้น ก็ต้องมีส่วนที่ประกอบว่า เราทุกคนมีคุณธรรมของความเป็นมนุษย์ ท่านจึงบอกว่ากตัญญูกตเวทีนั้นดีเลิศ เป็นเครื่องเชิดชูหน้าเพิ่มราศี เป็นรากแก้วขวัญตนของคนดีเป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่าเป็นคน เราก็จะเห็นว่า ในบรรดาทุกคนแม้แต่ฆราวาสก็ดีฝ่ายพระก็ดี จะไม่ บ้านปื้มนี่จะไม่ได้นิมนต์ เพราะมาด้วยความรำลึก มาด้วยความรำลึก ถึงพระคุณของหลวงพ่อที่ท่านได้เสียสละ เพศของฆราวาส มาเป็นแบบอย่างที่ดีของพวกเรา ในส่วนนี้ก็ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์หลวงพ่อเป็นประจำนะในการไปมาหาสู่ในการที่จะ ประพฤติปฏิบัติตาม เราก็จะมีการกำหนดขึ้นนั่นก็แปลว่าเรามีการ มาถึงจุดความเปลี่ยนแปลง นะ ในศาสนานี้นะทุกคนมาจาก วรรณะต่างตระกูล นะต่างความรู้ต่างความสามารถ เมื่อมาอยู่ในศาสนานี้มาก็ได้รับความเปลี่ยนแปลง นะ เราจะเห็นว่า ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง การที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะก็ต้องอาศัยหลักธรรมประคับประคองจิต เพราะว่าจิตความคิดของคนเราเนี่ย มันมักจะแปรปรวนไม่คงทน นะไม่เที่ยง ก็จะมักไปตามอารมณ์ที่อารมณ์พอใจอารมณ์ไม่พอใจ คนที่จะรักษาได้ก็ต้องมีความเขาเรียกว่า รู้จักสำรวม หรือมีจักรู้จัก พอประมาณ พอประมาณในการที่จะไป ข้องแวะกับสิ่งต่างๆโดยเฉพาะยุคปัจจุบันเนี่ย สังคมมักจะไปข้องแวะ นะไปข้องแวะกับสิ่งที่เป็นสิ่งที่ทำให้ จิตใจเราเรียกว่ามีความกังวล ไปหลายๆที่นะไปหลายๆที่ตั้งแต่ บางวัดก็มีการจัดปฏิบัติธรรมมีการเข้าปริวาสกรรม ญาติโยมอายุ80ปีมาถ่ายรูป88ปีมาถ่ายรูป ถ่ายรูปแล้วก็ไป เขี่ยเล่นกัน แล้วก็จะมักเห็นเหล่านั้นว่า นะ สังคมเนี่ย ก็จะไปแนวทางนั้นแต่ เราไม่ได้คิดว่าสิ่งที่เราบริโภคหรือว่า อุปโภคกันเหล่านั้นเขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความกังวล นะเกิดความกังวล นะแต่ก่อนตื่นขึ้นมาต้องนั่งสมาธิชำระจิตแต่ทุกวันเนี่ย พอตื่นขึ้นมาปั๊บ จับโทรศัพท์แล้วก็มาดูนะ ว่ามีใครทำอะไรบ้างเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เราก็ไปมองไอ้สิ่งที่ว่าที่เราลงไปนั้นมีความเปลี่ยนแปลง มีความคนชอบใจอะไรบ้าง นะ อันนี้เราก็ จะเห็นความที่เราจะต้องมีความกังวล สิ่งที่ความกังวลนั้นพระพุทธเจ้าท่านว่ามันเป็นนิวรณ์ นะนิวรธรรมคือเครื่องกั้น นะเครื่องกั้น นะ เราเห็นสิ่งเหล่านี้ว่ามันเป็นเครื่องกั้นกั้นอะไรกั้นความสงบ นะกั้นความสงบ นะจิตใจเราจะมีความกังวล ฉะนั้นในหลักของการที่ ในพระศาสนาที่จะให้บุคคลที่ได้รับความเปลี่ยนแปลง พระพุทธเจ้าท่านถือจึงเป็นบุคคลเอกของโลก ท่านจึงมีอุบาย นะ อุบายเพื่อให้ ผู้ที่ จะมีการพัฒนา นะมีการพัฒนาเพื่อให้ถึงจุดความเปลี่ยนแปลง คนที่มาพัฒนาในศาสนานี้ เดิมๆก็เป็นปุถุชน คำว่าปุถุชนคือคนหนา หนาอย่างไรล่ะก็หนาไม่รู้จักบุญไม่รู้จักบาปนะ ไม่รู้จักสิ่งที่เป็นคุณเป็นโทษ เขาเรียกว่าปุถุชน นะ ปุถุชนไม่รู้จักครูบาอาจารย์นะ ไม่รู้จักครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านมีคุณอย่างไรบ้างเราก็ไม่รู้นะ คนไม่รู้ก็เรียกว่าคนปุถุชนคือคนหนา ที่ประการหนึ่งว่ามืดบอด มืดบอดคือไม่รู้มันก็มืดมันก็บอดนะบรรดาที่คนเหล่านั้นมาพัฒนา จากเป็นปุถุชนก็เป็นกัลยาณชน กัลยาณชนคือเป็นผู้รู้ขึ้นมานะผู้รู้ขึ้นมาระดับหนึ่งนะระดับที่ ทำให้เกิดความรู้สึกนะในความ ที่บุคคลที่อันไหนเป็นคุณอันไหนเป็นโทษ นะ แล้วก็มีการพัฒนาจนสาวกอริยสาวกทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายอย่างหลวงพ่อของเรา ก็ไม่ได้คิดว่าท่านจะบวชถึงอายุถึงป่านนี้ แต่เมื่อท่านมาสู่ศาสนามาสู่พระธรรมคำสั่งสอน อันจะนำไปถึงจุดความเปลี่ยนแปลงท่านก็น้อมเอาคำสอนไปบัพพะ บัพพะตัวนี้เขาเรียกว่าคือบวชนั่นแหละ ถือบวชเขาเรียกว่าบัพพะ ปัพพชัง นะปัพพชังคือการถือบวช ปัพพชังตัวนี้ถึงการบัพพะอินทรีย์ นะตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะโดยเฉพาะใจ นะ ถ้าใจอบรมดีแล้วตามันเห็นมันก็สักแต่ว่าเห็น ฉะนั้นจึงมีการอบรมบ่มใจ นะ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านก็พุทธเจ้าท่านก็เป็นบรมครูท่านมีวิธีการที่ คนทั้งหลายจะเอาความรู้สึกไปบ่มจิตของตน นะ ไปบ่มจิตของตนเอาอะไรไปบ่มจิตของเรานะ ท่านบอกว่าจิตของเราเนี่ยมันเร็วมันว่องไวมันไวมันกับ มันไม่มีตัวไม่มีตนมีแต่ความรู้สึกมันจะมักจะไวไปตามรูปตามเสียง ท่านจึงให้มีกรรมฐาน ตรงนี้เรานั่งฟังคือให้มีกรรมฐาน กรรมฐานหลายคนก็ไปเปรียบเทียบกับการงานนะเรียกว่ากรรมฐานคือการกระทำการเหมือนกระทำการงานก็จริง งานนี้มันเป็นงานเรื่องของใจบางคนว่าทำงานก็ทำกรรมฐานได้ นะกรรมฐานได้ก็แปลออกไปอย่างนั้นก็ว่าสำเร็จเหมือนกันถ้าอย่างนั้นก็หุงข้าวก็สำเร็จเป็นกรรมฐาน กรรมตัวนี้เป็นว่าเหมาะสำหรับการงานทำให้จิตเหมาะต่อการงานจิตของเราเนี่ยเห็นไหม เราลักษณะที่มันจะเห็นในขณะนี้โดยสภาพความรู้สึกนะสภาวะความรู้สึกของมนุษย์เราก็เรียกว่า ในยามราตรีนี้คือราตรีของการ พักผ่อนกัน นะ เราก็ต้องได้พักผ่อน ถือว่าเป็นเรื่องของคนเราเอา เห็นดีเห็นงามกับการพักผ่อนในการหลับนอนนะเพราะถือว่า เป็นการรักษานะเป็นการรักษาชีวิต นะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่มันก็ท่านก็ไม่ให้ได้นอนมาก บรรดาครูบาอาจารย์ของเราท่านก็วางกำหนดให้ผู้ที่มาบวชในศาสนานี้ ก็นอนแค่ บางองค์บางท่านอย่างหลวงพ่อบุญชูแล้วก็ จำวัดแค่3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงหรือ4 ชั่วโมงต่อวันท่านก็เคยบอกว่า ใน24 ชั่วโมงนี้ นะ ใน24 ชั่วโมงคือพักผ่อนนั้น4 ชั่วโมง20 ชั่วโมงนั้นมีการประพฤติปฏิบัติ ไอ้ส่วนมากเราก็คิดว่าการปฏิบัตินั้นก็ต้องไปเดิน ไปนั่ง อย่างเดียวไม่ทำอะไรนะก็คิดกันอย่างนั้น แต่ครูบาอาจารย์ท่านมาถึงความเปลี่ยนแปลงท่านก็ว่า ปฏิบัติอยู่ทุกลมหายใจ อยู่ในทุกขณะจิตที่มันคิดออกไป เขาเรียกว่าจิตมันคิดออกไปนอกรู้นอกทาง เราจะเห็นว่าอารมณ์ทั้งหลายทั้ง5ประการนี้มันทำให้จิต มันออกไปจากลู่จากทางนะอย่างขณะนี้ก็เรียกว่าความถินมิทะคือความง่วงนะมันครอบงำจิต มันครอบงำจิต ถ้าสิ่งเหล่านี้มันครอบงำจิตก็จิตก็ไม่ปลอดโปร่งเมื่อจิตไม่ปลอดโปร่งมันก็ไม่สามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิต ที่ท่านอยู่ได้มาก็ท่านเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตว่าจิตมันอิสระ ซึ่งว่ามาบวชเนี่ยดูการงานเยอะเคียบคล้ำต่อการ นะ ทำเพื่อพระศาสนาเนี่ยอย่างหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาวิกรมหลวงพ่อเลี่ยมของเราเนี่ย จะ80แล้วท่านนู่นขึ้นออกเชื่อมเหล็กอยู่ขึ้นมุงหลังคา ขึ้นสูงกว่าลูกศิษย์ลูกหาอีก เนี่ย ท่านเอาจริงเอาจังเอาใจใส่ในการพระศาสนาจิตของพระศาสนาหน้าที่ของพระศาสนา เพื่อจะรักษาพระศาสนานี้ ไว้ นะ แล้วเราก็มาเห็นความเปลี่ยนแปลงนะลักษณะที่พูดไว้ว่าอะไรคือจะเห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือกรรมฐาน พระพุทธเจ้าท่าน ตรัสไว้กล่าวไว้สอนไว้ ก็มาเรียบเรียงเป็นบทนะเป็นแม่บทของการที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติอบรมทางจิตใจ ในหลักสูตรของการศึกษานะ ในหลักสูตรของการศึกษาที่จะ นำไปเพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงก็คืออารมณ์ของกรรมฐานในอารมณ์กรรมฐานท่านก็กล่าวไว้เป็นหลักสูตรว่า40มันไม่ใช่อย่างเดียวนะเราจะไม่ใช่ว่ามาดูนั่งลมอย่างเดียวนั่งอะไรที่จะเป็น เขาเรียกว่ากรรมฐานเอาอารมณ์เป็นเครื่องจูงใจ อย่างเรียกว่ากสิณนะกสิณนี่คือวัตถุของจูงใจ อะไรเตโชกสิณมันไม่ต้องไปจุดไฟก็ได้หลอดนีออนเนี่ยเราง่วงเรากำหนดหลอดนีออนให้เกิดความแสงสว่าง มีการบริกรรมภาวนา เป็นอุคนิมิตเป็นปฏิภาคนิมิต เหล่านี้ให้เกิดขึ้นในจิตใจ ลักษณะเหล่านี้ก็เรียกว่าวัตถุที่จูงใจ ทำไมต้องจูงเพราะจิตนะจิตของเราเนี่ยมันจะไม่อยู่ที่ก็ต้องอาศัยสิ่งที่จูงพุทธเจ้าท่านก็ว่าอุบายนะเป็นอุบาย อุบายเพื่อให้จิตเกิดความสงบ จิตมันจะคือมันก็ต้องมีอุบายนะ มีอุบายเขาเรียกว่าเอาสิ่งที่มาจูงจิต ให้จิตเราน้อมไป เสียงนี้ก็เป็น เสียงสุรเสียงเสียงครูบาอาจารย์เสียงกล่าวธรรม มันก็เป็นอุบายจูงจิตจิตที่เราปกติเราไม่ได้ค่อยได้ยินได้ฟัง ได้ฟังแต่เรื่องที่มันไม่เป็นมงคล ทำไมเรามานั่งสมาธิทำไมคนแก่ อย่างอาตมาเห็นโยม แม่ของอาตมาเนี่ย ท่านเป็นคนนอนไม่ค่อยจะหลับ พอมานั่งสมาธิมาฟังพระเทศน์นั่งไม่ถึง30นาทีก็หลับ เพราะอะไร เพราะได้ยินเสียงที่เป็นมงคลเสียงก็เป็นสิ่งที่จูงจิต ให้จิตเกิดความสงบเมื่อเกิดความสงบแล้วก็ คนแก่ก็อาศัยตรงนั้นหลับไปนะก็มีความอิ่มนะอิ่มหลับนิดหน่อยในการนั่งก็อิ่ม นะอิ่มเพราะอะไร เพราะมีสิ่งที่จูงจิตให้เกิดความสงบ คนที่สงบนั้นคนจะอิ่มอยู่ทำงานหนักทำงานอะไรวุ่นวายดูเหมือนจะวุ่นวายกับการงาน แต่ท่านก็มีความอิ่มมีความสุข ฉะนั้นจะว่าความสุขหรือความอิ่มเหล่านี้มันเกิดจากความปีติ ประกอบการงานของศาสนาทั้งเรื่องวัตถุ อะไรต่างๆดูท่านจะวุ่นวาย สังคมทั้งหลายมองเห็นเผินๆเห็นว่าพระนั้นทั้งหลายก็ไปมุ่งก่อสร้างไปวุ่นวายกับก่อสร้าง แต่ในขณะที่ท่านก่อสร้างท่านทำการทำงานท่านเกิดความเมื่อยล้าไหมท่านเกิดความท้อแท้ไหม ท่านไม่มีสิ่งเหล่านั้นเพราะท่านขจัดออกไปแล้วซึ่งความเป็นตัวตน ท่านไม่ได้คิดว่าท่านทำนะท่านทำด้วยความเอาใจใส่ในหน้าที่ของความเป็นพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าท่านฝากไว้กับพวกเรา เราทั้งหลายมาทำจิตศาสนานี้ เราทั้งหลายทุกคนทั้งเป็นอุบาสกอุบาสิกาภิกษุสามเณรทำจิตทำหน้าที่ของความเป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า เราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงทุกคนเห็นความเปลี่ยนแปลงในจิตในใจ อย่างครูบาอาจารย์ท่านก็กล่าว ลูกมาบวชครั้งแรกปีแรกก็ไม่ได้ใส่ใจใน การฟังเทศน์ฟังธรรมก็มีการคัดค้าน พอมานานๆขึ้นก็เห็นความสำคัญ ที่เห็นความสำคัญเพราะ เห็นความเปลี่ยนแปลง ได้ยิน ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตว่าสิ่งที่ได้ยินนั่นคือเป็นสิ่งที่ จิตของเราต้องการ คือความสุขได้ยินเสียงที่เกิดให้เกิดความสุข มันก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตเราทั้งหลายที่มีความพอใจหรือว่าศรัทธา นะศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะมันเปลี่ยนแปลงจิตเรา นะอาตมาเองก็ไม่ได้บวชถึงปานนี้หรอกพอบวชไปก็ มันไปเข้าไปสงบแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดความสบาย ก็ถือว่าอยู่อย่างนี้ก็สบายเหมือนกันนะ ก็สบายเหมือนกัน นะไม่ต้องไปวุ่นวายกับอะไรนะต้องไปหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียนะก็สบายดี มันก็เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ เมื่อเห็นความเปลี่ยนแปลงก็เกิดความสบายใจโล่งใจ นะไม่ภาวะกังวลนะเมื่อเป็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเขาเรียกว่ามีสิ่งที่จูงใจนั่นคือหลักคำสอนพระพุทธเจ้า จูงจิตของเรามาสู่ศีลสู่ธรรมความเจริญ มันก็เกิดขึ้นคนที่ไม่เกิดได้รับความสงบก็ได้รับความสงบ เพราะทุกคนต่างก็ต่างเพื่อน้อมจิตน้อมใจไปสู่ความเปลี่ยนแปลงของตนเองนะ จิตของเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงคนที่มีนั่งสมาธิก็มีแต่ภาวะกังวล คิดนั่นคิดนี่เขาเรียกว่าจิตฟุ้งซ่านเห็นไหม จิตฟุ้งซ่านอย่างฤดูกาลนี้ฤดูกาลของฤดูร้อน นะ บ้านปื้มปีนี้ฝนไม่มีหลายคน ก็ว่าเคยประสบกับความสมหวังงานวันเกิดหลวงพ่อจะตกทุกปี แต่ปีนี้คอยแล้วคอยเล่า บางคนอาจจะคิดไปบารมีของหลวงพ่อหมดแล้วบ่ฝนถึงไม่ตกนะมันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะเป็นเรื่องของธรรมชาตินะเราจะหนีครั้งพุทธกาล แม้แต่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนอยู่ก็มีการฝนแรงเหมือนกัน จะว่าอะไรหลวงพ่อเรานะ ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติที่เกิดขึ้น เราจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องมีการเสียสละเห็นไหมเราทุกคนต้องเสียสละถึงจะได้สิ่งที่ล้ำค่านะเห็นไหมใบไม้เขาก็มีการเสียสละฤดูกาลเขาเรียกว่าฤดูกาลฤดูร้อนมา ก็มีการสลัดใบนะสลัดใบมากบราก เมื่อถึงฤดูกาลฝนตกลงมาหรือว่าถึงความชุ่มขึ้นมา มันก็เกิดความปลิดใบออกมาก็เกิดความงอกงามร่มรื่นแล้วก็มีดอกออกผล เราก็เหมือนกันอยากจะได้ความสุข อยากจะได้ความเจริญเราก็เสียสละเห็นไหมหลายคนเสียสละในการนอน นะเสียสละจากกิจบ้านการเรือนออกมา ถ้าเราทำให้มันมีมันเป็นได้รับความชุ่มชื่นจากจิตได้เกิดความ เรียกว่าเราทั้งหลายว่าพยายามทำจิตให้เกิดเป็นสมาธิ วิธีการทำจิตให้เป็นสมาธิก็มีอุบายต่างคนต้องต่างใช้ในอุบายต่างๆใน40ประการทำไมมากเพราะว่าต่างคนต่างอุปนิสัย อบรมสั่งสมมาไม่เหมือนกัน ฉะนั้นแต่ทำไปเพื่อเป็นสิ่งที่ให้เกิดความสงบระงับเมื่อจิตมีความสงบระงับแล้วก็เรียกจิตมีกำลัง นั่นแหละถึงว่าจิตมีกำลังถึงว่าเป็นกรรมฐาน เป็นที่ตั้งของการงานเพื่อเราจะได้ มีการพิจารณาให้เกิดสติให้เกิดปัญญาเมื่อสติเกิดสติเกิดปัญญาแล้วความรู้แจ้ง รู้แจ้งเขาเรียกรู้เรื่องไงรู้แจ้งรู้วิเศษ รู้วิเศษไม่ใจไปนึกคิดเอาเองนะรู้ต่างสิ่งที่เรารู้นะอาจจะรู้สิ่งที่พระพุทธเจ้ารู้นะอาจจะเห็นในสิ่งที่พระพุทธเจ้าเห็น นั่นแหละเป้าหมายของการที่เรามาทำจิตในพระศาสนานี้ ฉะนั้นก็ขออนุโมทนาคุณงามความดีกับญาติโยมทั้งหลาย นะที่มีความรำลึกถึงพระคุณได้มาแสดงออกถึงความเป็นศิษยานุศิษย์ ที่ดีเป็นสาวกที่ดีของพระพุทธเจ้าผลก็เกิดขึ้นแก่ญาติโยมทั้งหลายถึงอาตมาไม่ให้ ก็ได้อยู่แล้วฉะนั้นก็ขอบารมีธรรมให้เกิด ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดการเป็นนิสถิตมั่นดำรงให้พ้นจากกองทุกข์ประสบสุขทุกภาราตีกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ เตรียมตัว